รามุส ฮอยลุนด์กองหน้า manchesterunited ยอมรับว่าตนเองมีความสุขกับการทำสองประตู และช่วยให้ทีมคว้า สาม คะแนน ปีศาจแดงบุกแซงชนะวิกตอเรียพิลเซ่น สองหนึ่ง ในศึกยูโรปาลีกรอบลีกสเตจนัดที่ หก เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยตอนนี้สโมสรดังของอังกฤษมี สิบสอง คะแนน ผมรู้สึกดีที่ทำได้ สอง ประตู แต่ผมมีความสุขกับชัยชนะของทีมมากกว่า หัวหอกเดนมาร์กที่ทำสองประตู เผยกับ ยูเอฟ่า ดอท คอม คำสั่งที่รูเบน อาโมริมมีต่อผม ออกไปเล่นและทำสองประตูก็แค่ใช้คุณภาพที่มีในตัวผม วิ่งตามช่องและเล่นบริเวณหน้าปากประตูด้วยความมั่นใจ ประตูแรกเป็นชาติดาบสอง บอลมันตกมาตรงเท้าผมพอดี ผมรู้สึกแปลกนิดหน่อยแต่มันก็เข้าประตู นั่นคือตำแหน่งที่ผมต้องอยู่ในฐานะกองหน้า ประตูที่สองเป็นการผ่านบอลที่ของจากบรูโน่ ผมเห็นโอกาสและจัดการทำประตูจากฟรีคิกที่พวกเราเคยซ้อมกัน สามคะแนนมีความสำคัญเป็นอย่างมาก พวกเราต้องการจบ แปด อันดับแรกเพื่อเข้ารอบ สิบหก ทีมโดยตรง ดังนั้นการทำคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพวกเรา